ฮัลโหลตาเจฮาวสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับมิ่ง่วยไม้มค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วคะ่ะทุกคนแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่หัวหมุนอีกวันหนึ่งเนื่องจากว่ามีอะไรให้ติดตามเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ศิลป,ปินปล่อยเพลงกันเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นซีหลิงซีน่นาเกาที่ปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวโซโล่แรกในอัลบั้มออกมาให้เราได้ฟังกันนะคะแล้วก็มีมิมิมมลีหลีจือถิงก็ปล่อยเพลงในวันนี้ Into One ก็ปล่อยเพลงบอลถูกไฟออกมาในวันนี้เช่นเดียวกัน และในวันนี้กับเนเน่จือไนซิลก็ปล่อยเพลงเดี่ยวในอัลบั้มเดี่ยวแรกออกมาให้เราฟังกันค่ะกับเพลง Promise ซึ่งนอกจากที่จะปล่อยเพลงพอๆให้เราได้ฟังกันในวันนี้แล้วในวันนี้ก็มีการแถลงข่าวงานเซ็นสัญญากับทาง Sony Music ออกมาให้เราได้วีก,กันด้วยค่ะทุกคนจริงๆก็คือไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะเพราะว่าทาง Sony น,นะคะใบออกมาเรียกได้ว่าชัดแบบชัด ชัดมากๆไม่ว่าจะเป็นภาพใบที่เป็นรูปต่างๆนะคะซึ่งรูปต่างๆแต่รูปที่ปล่อยออกมาสื่อถึงใครไม่ได้เลยนอกจากนี่นี่เจิ้งหนซิงค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นรูปแรกรูปเว่าวตามด้วยรูปนมแล้วก็ตามด้วยรูปดอกไม้คือเล่นกับชื่อในนี่นะเจิ้งหนซิงนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีการปล่อยภาพที่เป็นภาพโมเสกออกมาด้วย โมสเสกยังไงให้ทะลุออกมาเห็นรูปเป็นเนเน่และนอกจากนี้ทางโซนีก่อนลุวมหน้าหนึ่งวันก็คือเมื่อวานนะคะได้ปล่อยคลิปทีเซอร์ใช่ทุกคนคลิปทีเซอร์เนเน่กับเพลง Promise ออกมานะคะแล้วยังมีโพสต์บอกว่าเดี๋ยวไว้จะเฉลยในวันพรุ่งนี้ว่าใครที่โซนีเซ็นสัญญาด้วยอ,อย่างนี้ก็ได้หรอทีเซอร์ ลงมาสักขนาดนี้แล้วบอกว่าจะเฉลยพรุ่งนี้หวังว่าจะไม่มีคนมาดูโพสต์นี้นะไม่ทันแล้วไหมคนติดตามเยอะมากนะคะทานโซนี่ไทยแลนด์ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามสามารถไปติดตามดูข่าวสารของเนเน่กับทางโซนี่ไทยแลนด์ได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้พูดถึงเรื่องไหนแล้วนะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเนเน่ก็ติดแฮชแท็กเทรนดิ้งทาง Twitter ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กเนเน่พอมิส เนเน่โซโล่เดบิวต์เอโซนี่แล้วก็แฮชแท็กเมโล pop X เนเน่ซึ่งในเย็นวันนี้เนเน่ก็มีไลฟ์กระทางเมโล pop ด้วยนะคะแล้วก็มีการเซอร์ไพรส์สปอยแบบเซอร์ไพรส์เลยทุกคนสปอยเป็นสปอยที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นสปอยที่เรียกได้ว่าอะตอมเหล่าแฟนคลับตั้งตารอที่จะ ได้หลับหลูสปอยนี้นะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเทรนดิ้งเนเน First ์สโซโล่ o ูมอรโด้วยค่ะทุกคนส่วนในเว้ยป๋อก,ก็จะมีแฮชแท็กเนเนเซ็นสัญญากับโซนี่นะแล้วก็นอกจากที่เนเน่มีการปล่อยเพลงเพอะมากทุกคนไปฟังกันหรือ,อยังเพรามากๆนะคะสามารถไปรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มทั่วโลกเลยนะ <Yeah. S 1> เพลงเพระมากและเสียงเน่คือแบบไฮโน้ดอีกแล้ว เรีเว่าขนล,ลุกทุพักุพักหมดกิ m กมีไฟโอ้และท่อนแบบท่อนหุกอะเสียงแบบว่าเสียงแบบว่าลูกคอแบบขึ้นลงขึ้นลงอ่ะทุกคนเพร้อมากพมากเแล้วก็นอกจากนี้นะคะในเวลาบ่ายสอบโมในนี้ก็มีไลฟ์ถแถลงข่าวเรื่องเซ็นสัญญากับทางโซนี่ด้วยค่ะทุกคนบอกเลยว่านี่มาในสองลุกสวยถูกลุกแล้วก็เป็นลุกแบบว่าเจ้าหญิงในเทพยายนะ คือเป็นชุดแบบว่าชุดขาวนะคะแล้วก็เป็นแบบเดรสยาวเปิดไหล่นะสวยมากๆนะคะแล้วก็ทางเหล่าแฟนคลับก็ไม่น้อยหนะ้าคือเสียงตอบรับกับในเน่โซโล่เดี่ยวในครั้งนี้เสียงตอบรับดีมากๆค่ะทุกคนแล้วเราอะตอมก็คือซัพพอร์ตในเน่ได้ดีมากๆมีทั้งซุ้มดอกไม้จากทางอะตอมไทยแล้วก็ซุ้มดอกไม้จากทางอะตอมจีนนะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีซุม้มเอ่อพวกเครื่องดื่มแล้วก็ของ ของชำล่วยต่างๆด้วยนะบอกเลยว่าดีงามมากๆคือสุงมสวดมากๆเลยทุกคนแฟนขับตั้งใจทำให้มากๆเลยนะคะแล้วก็ในไลฟ์นะคะของงานแถลงข่าวของทางโซนี่นะคือมิมะไปเกาะหน้าจอรอดูใน YouTube Live นะคะทุกคนแต่ก็คือตั้งนานแล้วก็คือยังไม่โผล่มาสักทีนะโชคดีเดชบุญ คือไปเห็นเม้นตเมนตหนึ่งนะคะที่บอกว่าตอนนี้ทางฝั่งจีนน่ะเขาเริ่มไลฟ์แล้วนะมันก็เลยรีบเปลี่ยนแพลตฟอร์มโดยทันทีเลยค่ะทุกคนก็เลยไม่พลาดนะซึ่งในน่้นะคะตอนแรกก็บอกว่าเพลงเพลงนี้อะ่ะเนน่ได้มาตั้งแต่1ปีที่แล้วคะ่ะทุกคน所่า因为我我对这个行业是好像做艺术一样像 arts 对所以我就是想 做到最好，只有一个作品能做到最好，那个是能值得大家的爱，的对，能值得大家的辛苦，我是这样的人。然后还要感谢索尼娅这边，谢谢、啊、索尼的小朋友们。音乐，啊、对，对因为我呢，呃，也是一个小小人，就是可能没有什么作品之前嘛，然后一直在做自己。

刚刚收到的时候就觉得这首歌好适合我，对第一首歌，它一定要是我第一首歌在中国发，对，因为怎么说呢，我感受不对这个歌呢，就是因为它是约定嘛，跟就是我们一起往前冲冲冲的那种，一起过嗯困难的时候呀，过困难的时刻，对，然后我就让我想到我的陪伴我。 的人呢？陪伴你对对对,对，所以我就想、嗯、想先发这首歌。嗯。那通常。嗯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 。p 嗯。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  <laughs> 给他们就是一直不不只是他只能给我那个支持嘛，但是我希望我这个人能影响到他们，对，<是>在他们后面对、啊、撑给他们撑腰，对，这是我的约定。嗯、是对。我们约定的时候呢，一定是。就奈奈就，会 <noise>，靠，打，担，老，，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  ไม่ยืนอยู่ข้างหน้าเธอนะจะคอยเป็นแรงผลักดันให้เธอเก้าวต่อไปข้างหน้านะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีคําสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนๆล่าวสมาชิกลูกกว่าด้วยค่ะเพื่อน่องก็คือเพราะคืออิัง่ก็มีข้อตงทันอยากพาพวกเขาไปที uh ่บ huh. ้านฉันนข้อตกลงฉันไม่ทำ่ใช่ และในเน่เนก็คือได้สัญญากันไว้ว่าจะพากันมาไทยนะคะทุกคนรอวันนั้นรอวันนั้นและนอกจากนี้ในเน่เนคือใส่ใจแล้วก็แสนดีมากๆนะคะคือได้มีการาคุยกับทางบริษัทนะคะว่าอยากที่จะใส่เป็นช่องใน MV นะคะเกี่ยวกับภาษามือคะ่ะทุกคนก็คือเป็นจอ MV ใช่ไหมแล้วก็ข้างๆข,ข,ข้างใต้นะคะ ก็คือจะเป็นจอเล็กๆเป็นภาษามือนะจะได้ทําให้คนทั่วโลกเนี่ยสาม,มารถที่จะเข้าถึงเพลงของเนนี่เข้าถึงความหมายของเพลงเพลงนี้ได้นะคะนอเจานีเขายั้งมือที่เป็นภาษามือขาีกการมือที่เป็นือีกได้่นาษืนีกือรือที่เป็นกคือี่เนาือีกด้วยก็คือเขาได้สร้างมือที่เป็นภาษามือขึ้นมาอีกด้วยกือเาอี่เ 这个人想法就是我们公司一起想想，对，会有手语是为了呃，听障听障的人，哦、的对，他们可能呃、嗯啊、听不到我这个首歌的美好的意思，哦、但是如果他能看到这个手语，是是,是的，那那我我来展示。我展示好的，你们展示一下，嗯嗯。 Oh, 勇敢就是这个，oh. 对，稍不好意思，老师，oh, 你帮我拿一下。我们再来一遍好吗？好，嗯、你悄悄来到我，嗯、来到我身旁，嗯、教会我成长的勇敢。勇敢，你总是陪我。陪我。继续。闯。 其实，就是我就觉得这个很有意思，就是全世界都能听得到这首歌的意思。对，因为我在这个位置呢，我就想传递给大家听。对，因为我觉得这世界是没有障碍的。没错，没错。 是真的哭了，不是不是假的自己把自己都感动了。是的，真的，这个世界是没有障碍的，所以我就是希望每一个人都听到我的歌，对，不仅能听到，还能是感受得到，对。可奶奶实在太美，真的可能到坎，像干淌淌，没有啊，long high hole 奈这么用心的为我们设计的这样一套优美的。 แล้วก็ในไลฟ์แถลงข่าววันนี้ก็มีเหล่าเพื่อนๆของในนมาวอวยพรเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับทางโซนีด้วยค่ะทุกคนไม่นะว่าจะเป็นเด็กๆจากรายการช่วงนะมีซิงเทอร์การหวังชิงมีจิ้งหลงมีใคนะเซอร์ไพรส์ญญามากมีลีลุสด้วยค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนฉันลิลแบบลิธขอแสดงควมยินดีกับีนจ้าล่านซิองสุกคนจิ้าลงด้วา,ามยิออนดีกับนีิ้งหลานฉันคือฮูี่าขแส้วายิกับีน่จด้เลากเ็นสอญคากนไ่ยลของเรมานับนิลอิลิลมิลิลลิลลิงกับ รุ่นพี่ร่วมค่ายนะคะรุ่นพี่นะเป Enough, ็นแบบว่ารุ่นพี่แบบเป็นซีเนียกว่านะคะก็เลยเรียกว่ารุ่นพี่นะแต่ว่าในชีวิตจริงคือเป็นน้องนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีซันนี tamam ่ค่ะ น่ารักมากๆคือมาอวยพรเน่กันแบบว่าเต็มสตรีมนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้แน่นอนว่าต้องเป็นสมาชิกจากบอมเกอร์ซานลิงซานมาคบกันทุกคนเลยนะมาอวยพรเน่กันในวันสำคัญของเน่นกันนะคะเเเออชช่่่งนนคะ Hi 大家好，我是赵月，恭喜妮妮签约索尼唱片。恭喜妮妮签约索尼唱片。嗨，我是陈卓璇，恭喜妮妮签约索尼唱片。 และมีแม้กระทั่งบอสบอสใหญ่ของค่ายวาจีจีวาก็มาอวยพรเนเน่ด้วยค่ะเนเน่นี่ค่ะแต่ก็มีโมเมนต์ของเนเน่น่ารักน่ารักตอนไลฟ์ด้วยนะคะทุกคนมีช็อตกับโปรดิวเซอร์แล้วก็นักร้องที่คอยโปรดิวส์เพลงให้เนเน่นะคะคือ คือโปรดิวเซอร์ท่านนี้นะคะได้ชมในเน่เนว่าเป็นนักร้องที่เก่งมากแล้วก็มีความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการร้องการโปรเดฟเพลงเขียนเพลงก็เยี่ยมมากๆเรียกได้ว่าชมจนตัวลอยเลยนะจนเนเน่แบบว่าเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่นะน่ารักมากๆเลยช็อตนี้ค่ะ 现在还研究编曲，哇哦，他是非常有非常全面的一个，嗯，在他在您的保驾护航下，对，因为一定会乘风破浪，没有没有。还有呢，我觉得，然后他有样样，对吧？现在有在做音乐，但是现在他还在学习，他还在学习，他还在学习。 เกออยกมานะคะทุกคน两天也给他写了一首非常好听的歌是是是不是,是,是,是然后这个是目前还保密啊对大家期待一下期待然后ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบพอลูปด้วยนะคะทุกคนกับบอสจากผู้หญิงบริษัทต,ต้นสังกัดของเนเน่นะที่เนเน่มองเขาเหมือนเป็นป้าป่าเป็นคุณพ่อนะคะเพราะว่าคือคอยตามใจเน่ตลอดเลยนะเน่อยากทําอะไรคือป้าป๋าจัดให้ ไม่ว่าอยากจะทําเพลงอะไรป็ฝ่าจัดให้ค่ะทุกคนซึ่งทางบอสนะคะก็มองเนเน่เหมือนเป็นลูกสาวเหมือนกันทั้งเนเน่แล้วก็มิมิลีเลยนะโอหคือเนเน่ถึงขั้นเอ่ยปากเลยค่ะว่าการหาบอสที่เข้าใจเธอได้ขนาดนี้นะ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ 就、啊啊、一件事情，啊、因为找好好的老板是很难的，然后找好好的老板就是尊重你的想法，听你的话会很难的。然后迪文老师呢，他就是，奶奶、嗯，你想要什么？你想你想做这些事吗？一直在问我，就是我不满意，不满意。他特别，爸爸。Let's h、啊、<laughs> 爸爸。 ก็ได้มอบของขวัญให้นีเน่ด้วยค่ะทุกคนทุกคนคิดว่าผงขวันนั้นเป็นอะไร <c oughs> คือบอสบอกว่ามีทวงสัญญากับเน่เน่นะว่าไหนบอกว่าจะจําตัวหนังสือตัวอักษรจีนให้ได้ไงเน่ก็เลยบอกว่าเน่ก็จําได้แล้วนะแบบเขียนผิดอินได้อะไรอย่างนี้ทางบอสนะคะก็เลยมอบของขวัญเป็นหนังสือให้นีเน่ไปศึกษาตัวอักษรจีนเพิ่มค่ะ ากเว้า oh, 打开好玩一下นี่好像小朋友学习的呀<哦><啊>แต่จาก<要>ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าบอสจากทางคู่หญิงนี่คือเหมือนป้าป๋าของเนเน่ทางบอสทางโซนี่ก็คือไม่แพ้กันค่ะทุกคนบอกว่าคือเขาจะรักแล้วก็อินดูเนเน่เหมือนเป็นพ่อเช่นเดียวกันเรียกได้ว,ว่าเนเน่โชคดีมากๆนะคะที่ได้บอสที่เข้าใจแล้วก็ เอนดูมากขนาดนี้นะทั้งทางโซนี่และทางหัออิงเลยนะคะและในไลฟ์นี้ก็มีการเปิดสกิลหูทองคำให้เราได้เป nah> ิดสกิลกันด้วยค่ะทุกคนคือเนเน่มาล้องกับ2เพลงนะมีมาไลฟ์สดๆเลยนะคะกับเพลง Promise ที่ปล่อยออกมาในวันนี้นะไลฟ์เวอร์ชันไลฟ์คือพร้อมากมๆเลยค่ะทุกคนไปหาฟังกันได้เพราะมาก คือถ้าเป็นเวอร์ชันไลฟ์นะคะเราจะได้เสียงยินเสียงคอรลัสของเนเน่ด้วยนะแล้วก็มีท่อนร้องช่วงทายที่แบบมันเป็นอิมพรไวส์ที่ไม่เหมือนกับในออริจินอลนะคะ ก็าจากนี้กับอีกเพลงหนึ่งค่ะกับเพลงว่าอันอันนี้ก็เพราะเช่นกันค่ะซึ่งเนเน่มาดีกีตาร์ลองเพลงเพลงนี้บอกฝันดีให้กับทุกคนค่ะและแล้วก็จบลงกับการแถลงข่าว เซ็นสัญญากับทางโซนี่ไปได้อย่างสวยงามแล้วก็อลังการมากๆตกด่นไปนะคะทุกคนคือมีช่อดอกไม้ช่อโตมาจากทางกองซีรีส์ด้วยค่ะกับกองซีรีส์เรื่องทนายลังไหม่ซีซั่น2นะอันนี้ไม่รู้ว่า ยังไงนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพลง OST ที่แน่ถ่ายไปเมื่อวันก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรเดี๋ยวต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเพลงนี้เพลง Promise ของเนเน่<ๆ>ขึ้นไปอยู่ท็อปอันดับที่1ใน t u n e s Thailand ด้วยค่ะแบบนี้ต้องฉลองค่ะทุกคนโอเคเรามาดูกับเนเน่ที่ไลฟ์ในรายการ Melo p o p กันบ้างค่ะ อันนี้สามารถไปดูย้อนหลังกันได้แล้วนะคะทางเป็ b บ o กของเมโล pop นะอันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปคร่าวๆก่อนค่ะว่าเจ้ฟความสำคัญมีอะไรบ้างนะในรายการเมโล pop นะคะเนเน่ก็บอกว่าเนเน่รู้ทุกความเคลื่อนไหวของแฟนคลับเลยค่ะคือคอยติดตามส่องตลอดนะไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องนะคะคือเนเน่ก็คือจะมีตามแฮชแท็กทวิตด้วยค่ะทุกคนคือเนเน่รู้ทุกอย่างนะคะที่เหล่าอะตอมทําให้เนเน่นะ คือยกตัวอย่างเช่นเรื่องบริจาคให้กับสวนสัตว์นะคะที่อะตอมก็ทําให้นะซึ่งเนก็รับรู้แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่สิ่งที่เน่หวังอยากจะทําให้โลกของเรานะ่ะมันดีขึ้นถ่ายทอดไปถึงแฟนคลับของเนเน่ด้วยนะคะซึ่งเนเน่ก็มาพูดเกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ด้วยนะคะกับเพลง promise นะว่าเนเน่อยากจะขอบคุณแฟนๆผ่าน,านเพลงเพลงนี้นะคะ ว่าในอนาคตเน่จะพยายามทำความฝันเน่ต่อไปนะแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปในไลฟ์นะคะในเน่เนก็มาบอกในรายการเมโลปอบ้วยค่ะทุกคนว่าจะมีภาษามือออกมาใน MV ด้วยนะอยากดู MV มากเลยทุกคนคิดว่าในเน่เน่าจะทำภาษามือเองด้วยนะคะจากที่เห็นในเน่สาธิตท่าภาษามือในไลฟ์นะแทบจะรอดู MV ไม่ไหวแล้วเอาจริง แล้วก็เน่ก็คืออย่างแสนดีที่1อย่างต่อเนื่องเวลาที่เนนน่ท้อค่ะเน่ก็จะอ่านข้อความที่แฟนๆโพสตหานะเพื่อเป็นกําลังใจนะคะและแล้วก็มาถึงกับช็อตที่รอคอยแล้วก็เป็นช็อตที่เรียกได้ว่ากรี๊ดมากๆนะคะกับสปอยตัวใหญ่ๆตัวหนังสือแดงๆแบบสปอยสปอยแบบตะโกนทุกคนคือเนเน่นะคะสปอยออกมาว่า จะมีละครออกมามีซีรีส์ออกมาและย้ำว่าซีรีส์จีนย้ำอีกครั้งซีรีส์จีนฉันขอฝันว่าเป็นพีเลียดจีนได้ไหมโอ้ยขอเธอะขอเถอขอเถอขอเธอะสาทูขอเป็นซีรีส์พีเลียดจีนอยากเห็นมาทุกคนอยากเห็นเน่เน่ใส่ขั้นฝูอยากเห็นเน่นเน,น่ใส่ชุดโบราณ แล้วก็คือเล่นซีรีส์นะคะมันจะดีนะมันจะดีแล้วก็จะมีรายการเรียลลิตี้ด้วยค่ะที่จะถ่ายในเดือน8แล้วก็เดือน9ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะกับเดือนแเดือนเก็คือเดือนหน้านี้เองอนะต้องมาดูกันนะคะว่าจะเป็นรายการเรียลลิตี้อะไรแล้วก็เนี่เนี่ก็ยนยมาว่าถ้าปลายปีเคลียร์งานได้ก็จะกลับไทยค่ะแฟนแฟนไทยคือกรีดรอแล้วนะอะตอมไทย รอไปรับที่สนามบินกันแล้วนะคะแล้วก็มีแย้มกับเซอร์ไพรส์แบบหมัดมาลอยลัวเลยนะคะทุกคนกับการคอลแลบร่วมงานกันกับแรปเปอร์ไทยทุกคนเดาว่าแรปเปอร์ไทยท่านนี้จะเป็นใครอันนี้มิมขอเดาว่าน่าจะเป็น hero คุณฟักกิ้งฮีโร่ค่ะทุกคนแต่ว่าต้องมารอรุนอีกทีนะ ต้องมาใกล้ๆต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นใครและนั่นคือทั้งหมดของวันนี้ค่ะทุกคนถ้าตกหล่นตรงไหนมาพิงเสริมกันในคอมเมนต์ได้น,นะคะให้เพื่อนๆได้ร่วมวีดร่วมกรีดไปด้วยกันนะวันนี้คือแทบทั้งวันเลยค่ะทุกคนคือแบบมีแต่ข่าวมารัวๆจนแทบแบบโอ้โหหมุนฉันจะตามตรงไหนก่อนฉันจะดูตรงไหนก่อนแบบว่าเรียกได้ว่าดูจนแบบตาแฉะตามจน ตาแฉะเลยค่ะทุกคน็น้าราคาจบแล้วนะคะสําหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมกดซับ c r i b e กดกระดิ่งดุงด๊งดๆงดุงด๊งเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมานานาด้วยนะไว้เจอกันใหม่คะ่ะบ๊ายบาย